ยิ่งชิมยิ่งอร่อยใหญ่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 
ตายคุณผู้ชม <coughs> อุ้ยควันอะไรเนี่ย <coughs> ถ้ามาทองหล่อแล้วไม่รับประทานอาหารที่ร้านนี้เหมือนมาไม่ถึงทองหล่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนกลับบ้านนะคุณผู้ชมสนุกมาเลยทั้งถนนทองหล่อเส้นนี้ต้องแวะมากินก่อนนอนอาหารตามสั่งอะไรก็ได้ไม่อยากจะบอกว่าแม่กินตั้งแต่เจ้าของร้านก็เป็นเท่าแก่ใหญ่สามสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้รุ่นลูกเข้ามาดูแลกิจการ เข่งอะไรอ่ะ ว้าย ตาย ยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่เลย ถ้าหากต้องสั่งปูตัวนี้แล้วก็กินไม่เอาอ่ะบาปกรรมอ่ะ ไปสั่งที่เขาทำเสร็จแล้วดีกว่าเนาะ
ยิ่งชิมยิ่งอร่อย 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 ยิ่งชิมยิ่งอร่อยใหญ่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  ยิ่งชิมก็ยิ่งอร่อย มาชิมบ่อยๆ ชิมโน่นชิมนั่น
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้มานั่งอยู่ในร้านนิยมโภชนาแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อครู่นี้บอกแล้วจะไม่สั่งปูเป็นๆกลัวบาปแต่อยากกินปูผัดผงกะหรี่ตอนนี้ก็ไม่อยู่ตรงหน้าแล้วคุณจตุรงค์ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ปูนี่สดหรือเปล่า
สดมากเลยครับยังเป็นปูเป็นๆนะครับ
เหรอ ปูเป็นๆเลยเหรอนี่เทคนิคของการทำปูผัดผงกะหรี่ให้อร่อยมันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงตัวไข่นะครับกับตัวน้ำพริกเผานะครับผมเราต้องตีให้เข้ากันนะครับผม
ไข่กับน้ำพริกเผา เหรอแล้วน้ำพริกเผาเนี่ยขอโทษนะเราต้องทำเองหรือเราซื้อมา
อ่าน้ำพริกเผานี่เราซื้อมาครับผมน้ำเป็นน้ำมันน้ำพริกเผานะครับ
แล้วใช้ไข่สดหรือใส่ไข่เค็ม
ใส่ไข่ไข่ไข่สดครับผมเป็นไข่เป็ดนะครับผม
เหรอ อืม อร่อยมากเลยอ่ะขอโทษนะฉันรู้ว่าปูเดี๋ยวนี้กิโลหนึ่งเป็นพันนะ
ครับผม
จานนี้เท่าไหร่อ่ะ
จานนี้ประมาณนะครับพันสองร้อยบาทครับผม
อืม ถ้าคุณขายพันสองนี่ยังถูกกว่าที่อื่น
ครับ
ร้านอาหารปูชื่อดังอ่ะอย่างเงี้ยล่อไปเกือบสองพันแน่
ครับผม
ตายคุณผู้ชมพันสองจานเบลเลอร์บลาเป็นปูทะเลสดๆขนาดนี้ รสชาติโอเคอ่ะแล้วจานนี้ล่ะ
อันนี้ผักกระเฉดไฟแดงนะครับผม
เดี๋ยวนี้ผักกระเฉดทำไมก้านมันเล็กลงเล็กลงมาเป็นผักกระเฉดที่แบบไม่มีตุ้มแล้วใช่ไหมไม่ได้ลอยน้ำ
ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเพิ่งหมดหน้าหนาว ผักกระเฉดก็จะมีมันจะรอดยอดเล็กรีบครับผมแล้วก็จะเป็นสีแดง
ยอดเล็กรีบ ก็อันนี้ออส่วนใช่ไหม
อ๋อส่วนกระทะร้อนครับ
นี่มีคนก็สงสัยนะทำยังไงแป้งมันถึงได้เหนียวเหนียวอย่างเงี้ยเวลาทำอส่วน
ก็ผสมผสมแป้งนะครับเป็นสอง
เยอะหน่อย
เยอะหน่อยครับผม
โอ้ยแต่มันผัดยากมากนะมันติด
ก็ คือเราต้องใช้ไฟไฟอย่าแรงมากนะครับผม
อืมไฟต้องไม่แรงจนเกินไป
แล้วก็ ใช่ครับผมถ้าไฟแรงถ้าไฟแรงแป้งก็จะ
น้ำมันเยอะ
มันจะกลายเป็นแป้งแข็ง
ขอโทษนะแล้วหอยนางรมสดๆตัวโตๆแบบนี้เอามาจากไหนอะ
เอามาจากอ่าตลาดสามย่านครับผม
เอาเข้ามาส่งให้เราเลยสั่งกันประจำ
เขามาส่งให้ครับผมใช่ครับผมคือเพลินสั่งกันมาเป็นสามสิบปีได้แล้วครับผมตั้งแต่เปิดร้านตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับ
อ๋อ อ๋อ นี่คุณผู้ชมหอยนางรมก็ยังต้องสั่งเจ้าประจำและผูกขาดกันเลยไม่งั้นไม่ได้ของมาอยู่ในร้านเนาะ
ใช่ครับผม
ทราบว่าคุณจตุรงค์ก็เป็นนักเรียนนอกแล้วทำไมมาดูแลกิจการร้านนี้ล่ะ
ก็จริงแล้วก็มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับเป็นคนบุกเบิกมา ก็พอจะกลับมาจากต่างประเทศก็ คิดว่าจะหางานทำแต่เอิญมีช่วงหนึ่งที่ว่าพ่อไม่สบายก็เลยคิดว่าเออร้านนี้พ่อเป็นคนบุกเบิกมาเราก็มาสานต่อดีกว่า
ก็ตกลงเป็นเจนเจนที่สอง
ที่สองครับผม
อ่าคุณผู้ชม เจนที่สองของร้านนิยมโภชนาหนุ่มนักเรียนนอกไฟแรงเชียวนะถามคุณจตุรงค์นิดหนึ่งสิ เคล็ดลับของการเปิดร้านอาหารให้มีคนเข้าร้านเป็นประจำถึงสามสิบปีมันต้องมีเคล็ดลับสิทำยังไง
คืออาศัยว่าเรา ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับผมคืออย่างอย่างปูอย่างปูเนี่ยครับผมมันก็จะมีบ้างที่ว่าพอเราทำออกมาแล้วปูมันจะเนื้อไม่ดีเนื้อไม่ไม่แน่น เราเปลี่ยนให้ทันทีเลยครับ
อันต่อมาเราว่าต้องรสชาติคุณทำยังไงรสชาติของคุณถึงได้เหมือนเดิมอย่างเนี้ย
ก็เอาคุณภาพครับผมก็จะมีจริงแล้วปกติก็จะมีพี่สาวเขาจะควบคุม อาหาร คือถ้ามีรถถ้ามีลูกค้าติลูกค้าอะไรเงี้ยผมก็จะจัดการปรับเปลี่ยนให้ทันท่วงทีครับ
อืม แล้วก็ซื้อของก็ซื้อของเจ้าประจำตลาดสดจริง
ซื้อของเจ้าประจำครับผมตลาดสด แล้วก็
ซื้อกันมาหลายสิบปี
เราจะซื้อแบ่งเป็นสองสองสอง part นะครับ part เช้ากับ part
อ๋อน่ะเห็นไหมคุณผู้ชมเคล็ดลับต้องซื้อของสดเข้าวันละสองครั้งบางคนก็ซื้อวันนี้ใช้พรุ่งนี้ทั้งวันยังไงมันก็ไม่สดใช่ไหม
part เย็น คือ ใช่ครับผม
อ๋อผู้ตายแล้วร้านนี้โอเคเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันครับผมจะหยุดทุกอ่าวันอังคารที่สามของเดือนนะครับ
เหรออาหยุดทุกวันอังคารที่สามของเดือนถ้ามาทองหล่อตรงนี้เราจะเรียกว่าซอยอะไรนะ
อ่าอยู่ระหว่างซอยห้ากับซอยเจ็ดนะครับผม
ระหว่างซอยห้ากับซอยเจ็ดคุณผู้ชมอยากรับประทานปูผัดผงกะหรี่อร่อยอร่อยผัดผักกระเฉดเนียบๆแล้วก็อส่วนก็ลองมาชิมกันนะคะคุณทานด้วยกันสิ
ครับผม
อ๋อตักสิคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
ฉันชิมมาหน่อยละอันนี้อร่อยอร่อยอ่ะ ตาย
ลอง
ใช้ไข่ล้วนๆอุ้ยตายขอบคุณมาก
ใช่ครับ ครับ
อายจังเลยอ่ะ
<chuckles>
ยิ่งชิมยิ่งอร่อย ยิ่งชิมยิ่งอร่อย
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม